สวัสดีครับ วันนี้เรามากินอาหารที่ร้านรังทองนะครับ ที่อำเภอบางทองจังหวัดพิษณุโลกแล้วที่นี่เขามี
อำเภอนครไทย
อำเภอนครไทย เขามีเมนูเด็ดนะครับ ที่กินแล้วนี่ แซ่บถึงซวงครับ ส้มตำโลงๆนะครับ นี่ครับ
ตำจอง
ส้มตำจองโลงไม่ใช่ยังไม่ลงโลงใช่ไหมจองโลงก่อนใช่ไหมส้มตำจองโลงนะ
ใช่จอง
เขาใส่พริก40 เม็ดเลยนะครับ ดู เดี๋ยวเราให้พี่ก็ชิมให้ดูครับ นี่ครับนี่ครับส้มตำ นี่นะครับ ต้องถามพี่ให้พี่เจียรสชาติเป็นยังไงบ้าง นี่ ส้มตำจองโลงนะครับ
สุดยอด
แซ่บเป็นไงเผ็ดไหมครับพี่
แซ่บ เผ็ดครับแต่สุดยอดเลย
เผ็ดมาก
อร่อย ลองครับลองเชิญเชิญ
ลองหน่อยครับ
ครับ